CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับพุทธชี eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านกลับมากับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารวบรวม 10 แผนใหม่ที่เป็น Formation 4-1-3-2 แล้วก็ 4-2-2 ที่ไม่ต้องแต่งแผนใน patch จุด5.3.0 นี้นะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็น่าจะนับคะแนนกันอยู่นะครับพี่น้องถ้า จังหวัดไหนนะครับได้ตัวแทนสสคนไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็ไปเลือกตั้งกันนะครับเป็นช่วงเลือกตั้งกันนะครับพี่น้องโอเคนะครับถ้า ใครรอฟังผลคะแนนเสร็จแล้วก็มาดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับพี่น้องคลิปนี้ขอสัก1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับ ไปดู 4-1-3-2 แล้วก็ 4-2-2 ครับซึ่งก็น่าจะเป็นแผนอันดับ 1 อันดับ 2 ที่หลายคนชอบใช้สุดแล้วก็ตามหาที่สุดแล้วนะครับโอเคไปดูแผนแรกครับจุใจมากๆเลยครับแผนนี้ลักษณะการยืนจะเหมือน 4-2-2 ที่มาใหม่ไอตัวนี้นะครับซึ่งฝั่งขวากลางรับฝั่ง ซ้ายเป็น CMF นะครับหน้าคู่และที่มีหน้าต่ำด้วยพี่น้องที่ตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับแล้วก็ Quick Counter ลาดแผน 444 ก็ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคนะครับ ตามหาเอเชียชิเนียครับแล้วก็เลือกที่ลีกประเทศไทยครับ เลือกที่สโมสรอุทัยธานี FC นะครับลาดแผน 444 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4-1-3-2 นะครับ หน้าคู่นะครับกลางรับฝั่งขวาโอเคหน้าฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าต่ำ ตัวนี้เป็นเอาไว้แล้วก็ Quick Counter นะครับลาดแผน 444 สโมสรอุทัยธานี FC ครับ โอเคไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ยืนลักษณะนี้เลยกองกลางแต่ฝั่งขวาจะเป็นหน้าต่ำนะครับมาใหม่เหมือนกันสัปดาห์นี้เทคนิคตัวนี้เป็น Quick Counter ลาดแผน 1-14-2 กูที่ทสโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ ไอตัวนี้นะครับลีกตุรกีครับ เลือกที่สโมสรที่2ลาดแผน 1-14-2 กดดันไปแบ็กกลับ กดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 4-1-3-2 นะครับ หน้าคู่ฝั่งซ้าย CF ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำกลางรับฝั่งขวานะครับไอตัวนี้เป็น Quick Counter ลาแผน 1-14-2 นะครับจัดไป โอเคไปดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็น CF 2 ตัวแต่กลางรับฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้เป็น Quick Counter ลาแผน 256 กดไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินาครับ ทีนี้ตามหาสโมสรที่ 6 นะครับรหัสแผน 256 กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4132 นะครับ การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวา Stay Field CF 2 ตัวนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็น Quick Counter รหัสแผน 256 ครับพี่น้อง โอเค ไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ยืนแบบนี้เลยแต่กลางรับฝั่งขวานะครับ แท็กติกตัวนี้เป็น Possession Game จ๋าๆเลยรหัสแผน 412ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่เบติฟครับ โอเคนะครับ ตามหาเอเชียโอเชียเนียครับ แล้วก็เลือกที่ลีกเกาหลีครับ เลือกที่สโมสรที่ 2 ครับรหัสแผน 412 กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปครับ ก็จะเป็น 4132 การรับฝั่งขวาสุดนะครับ หน้าคู่เซฟ 2 ตัว ตัวนี้เป็น possession game นะครับรหัสแผน 412 ครับ โอเค ไปดูตัวนี้ครับ ตัวนี้กลางรับฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวา 2 ตัวนี้จะเป็น CMF ทั้งคู่นะครับ เป็นแผนที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้ตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับพี่น้องรหัสแผน 258กดไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่เบติฟครับ โอเคครับ ตามหานะครับพี่น้องทวีปเซาท์อเมริกาครับ แล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหาครับสโมสรที่ 8 นะครับรหัสแผน 258 กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปก็จะเป็น 4132 นะครับ การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวา Stay Field หน้าคู่ CF 2 ตัวเทคนิคตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับรหัสแผน 258 ครับ โอเค ไปด้วยตัวนี้ครับ การจะรับลึกนะครับ แบบนี้เลย แต่ฝั่งขวาจะเป็นกลางรับเทคนิคตัวนี้เป็นเอาไว้รหัสแผน 347ก็ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่เบติฟครับ ทีนี้ครับตามหา North and Central America ครับแล้วก็เลือกที่ National แล้วก็ตามหานะครับทีมชาติเม็กซิโกรหัสแผน 347 กด done ไปนะครับ back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 การรับฝั่งขวาครับ ฝั่งซ้ายเป็น CF Stay Field หน้าคู่ CF 2 ตัว โอเคครับรหัสแผน 347 ทีมชาติเม็กซิโกครับ โอเค ไปดูตัวนี้ครับการเรียงกันนะครับ แล้วก็จะมีการรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็น Stay Field แล้วก็หน้าคู่ ที่ยืนไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็น Quick Counter รหัสแผน 117 48ก็ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่เบติฟครับ ตามหานะครับ เลือกที่ทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ National ครับ ตามหาทีมชาติ นี้เลยนะครับ ทีมชาติที่ 48 ก็คืออาร์เมเนียนะครับรหัสแผน 117 48 กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับ ก็จะเป็น 4132 กลางเรียงกันเป็นด้านกระดานฝั่งขวากลางรับฝั่งซ้ายเป็น Stay Field หน้าคู่ฝั่งซ้าย CF ฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าต่ำหนึ่งตัว เทคนิคตัวนี้เป็น Quick Counter นะครับรหัสแผน 117 48 ทีมชาติอาร์เมเนียครับ ไปดูโหมด 4 2 2นะครับ แผนนี้เปิดโหม่ง gaming อย่างมันที่ ถ้าสมมติว่าเป็นคลิป 4 2 2 ผมจะแนะนำทีมนี้อีกทีมเลยนะครับ ถ้าใครสายเปิดโหม่ง gaming นะ ตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับรหัสแผน 478ก็ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่เบติมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหานะครับ FC Champions League 2ครับทีนี้เลื่อนหาครับสโมสรที่ตัวนี้นะครับ 18 นะครับก็คือตัวนี้นะครับรหัสแผน 478 กด done ไป back กลับ กดไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4-2-2 นะครับการรับ 2 ตัวปีกทางหน้าคู่นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นเอาไว้รหัสแผน 478 ครับ โอเค ไปดู 4132 ครับยืนลักษณะนี้แต่ปีกหุบกลางดันขึ้นสูงฝั่งขวากลางรับ ตัวนี้เป็น long ball นะครับลองเล่นดูแผนนี้โหดอยู่นะครับรหัสแผนตัวนี้ 461 ก็ไปที่สโมสรเบติฟเซตติ้งไปที่เบติฟครับ โอเคครับ ตามหาเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ FC Champions League Elite ครับเลือกที่สโมสร FC นาซาบรหัสแผน 461 กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 ครับ หลังสี่กลางและฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าคู่นะครับหน้าต่ำหนึ่งตัว เป็น long ball นะครับรหัสแผน 461 สโมสร FC นาซาบครับ ไปดูหมวด 4 2 2 ตัวนี้มาใหม่นะครับ จะเป็นกลางรับ 2 ตัวกลางรุก 2 CF 2 ตัว ตัวนี้เป็น possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผน 2515ก็ไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็ตามหาลีกอาร์เจนตินา ก็เลือกที่สโมสร CA River Plate นะครับรหัสแผน 2515 กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4-2-2 นะครับ หลังสี่กลางรับ 2 ตัวกลางรุก 2 ตัว CF 2 ตัวนะครับแท็กติกตัวนี้เป็น possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผน 2515 สโมสร CA River Plate ครับพี่น้อง โอเคนะครับไปดูอีกตัวหนึ่งครับเหมือนของสโมสรก่อนหน้านี้นะครับเหมือนนาซาบเลยนะครับแต่จะเป็นเอาไวพี่น้องกลางรับฝั่งขวานะครับรหัสแผน 277ก็ไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหานะครับทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลนะครับแล้วก็ตามหานะครับทีมชาติปารากวัยรหัสแผน 277กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4132 ครับหลังสี่กลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าคู่หน้าต่ำหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับรหัสแผน 277 ทีมชาติปารากวัยครับ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้กด default มาจะเป็น 4312 แต่มันรูปแบบการยืนจะเหมือน 422 นะครับไอตัวนี้เป็น Quick Counter ครับรหัสแผน 188ก็ไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ลีกฝรั่งเศสดิวิชั่น2ครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรสุดท้ายรหัสแผน 188 กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับ ก็จะเป็น 4-1-2 ไอ้ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ จาก CMF เปลี่ยนเป็นกลางรุกครับ ก็จะเป็น 4-2-2 นะครับ อีกตัว ถ้าใครใช้ Quick Counter แนะนำทีมนี้เลยนะครับรหัสแผน 1818 สโมสร SC บาเตรียนะครับ โอเค ไปดู 4-1-3-2 เปิดมุมเกมมิ่งแผนนี้ปีกสูงนะครับ ยืนสูงนะครับปีกต่ำยืนสูงนะครับ ตัวนี้เป็นเอาไวพี่น้องรหัสแผน 341 ไปที่ทัศโมสร ไปที่ setting ไปที่เบติครับ เลือกที่ North and Central America ครับ แล้วก็ตามหา National ก็เลือกที่ทีมชาติแคนาดานะครับรหัสแผน 341 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปก็จะเป็น 4-1-3-2 ครับ หลัง 4 กลางและฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลปีกต่ำสองข้าง CF 2 ตัว ตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับรหัสแผน 341 ทีมชาติแคนาดาครับ ไปดู 4-2-2 ที่กลางรับ 2 ตัวกลางรุก 2 CF 2 อีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็น Quick Counter นะครับ อีกทีมนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้มี 3 ทีมแค่นี้นะครับสำหรับ 4-2-2 ลักษณะนี้นะครับรหัสแผน 163 ไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบติครับ ตามมาครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกเบลเยียมเลือกที่สโมสรบุ๊กจีเซนะครับรหัสแผน 163 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4-2-2 นะครับหลัง4กลางรับ 2 ตัวกลางรุก 2 ตัว CF 2 ตัว ตัวนี้เป็น Quick Counter นะครับรหัสแผน 163 สโมสรบุ๊ก GZ ครับโอเค ไปดู 4132 ที่เป็นรูปแบบการยืนจะเป็นกลางรับ 1 ตัวนะครับ ซึ่งหน้าคู่ ซึ่งแผนนี้มาใหม่นะครับเทคนิคตรงนี้เป็น long ball counter แล้วก็ quick counter นะครับรหัสแผน 25 25 27คือไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินาแล้วก็เลือกที่ทีมชาตินี้นะครับทีมสโมสรนี้นะครับ ลงท้ายด้วย AV ครับรหัสแผน 2527 กดดันไปแบ็กกลับ โอเคนะครับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 นะครับแนะนำนะครับจาก CMF ตัวนี้เป็น Center Midfield 1 ตัวจบเลยหน้าคู่ CF 2 ตัว ตัวนี้เป็น long ball counter แล้วก็ Quick Counter นะครับรหัสแผน 2527 ครับ โอเคนะครับ ไปดูไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ เป็น เหมือน ของก่อนหน้านี้แต่กลางรับลึกนะครับ ฝั่งขวากลางรับตัวนี้เป็น long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน 4722 ไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ FC Champions League 2ครับ ก็เลื่อนหานะครับสโมสร ไอตัวนี้เลยนะครับรหัสแผน 4722 กดดันไปแบ็กกลับ กดไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4132 นะครับนี่การรับ ฝั่งขวาแล้วก็แผนนี้ก็จะรับลึกหน่อยนะครับถ้าใครใช้ long ball แล้วก็ quick counter ทีมนี้เลยพี่น้องรหัสแผน 4722 ไปดูไอ้ตัวนี้ครับเปิดมุมเกมมิ่งก็มันครับเหมือนของแคนาดาเลยแต่มีหน้าต่ำจากการรับ 2 ตัวนะครับ กด default มาจะเป็น 4-2-2 เทคนิคเป็นเอาไวรหัสแผน 4730 ไปที่สโมสรเบติฟเซตติ้งไปที่เบติฟครับ เลือกที่เอเชียเชียครับพี่น้องแล้วก็ตามหานะครับ AFC Champions League 2ข้างล่างสุดครับสโมสรสุดท้ายละแผน 4730 กดดันไปแบ็กกลับเข้าไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 4-2-2 นะครับหลัง4กลางรับ2ตัวปีกต่ำ2ข้าง CF 2 CF ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำนะครับตัวนี้เป็น all wide และแผน 4730 ครับจัดไปโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ 10 แผนใหม่ที่เป็น Formation 4-1-3-2 แล้วก็ 4-2-2 ใน patch 5.3.0 นี้นะครับถ้าใครได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation ไหนเพิ่มเติมนะครับหรือหาแผนไหนไม่เจออยากไม่อยากแต่งแผนไม่สวยอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถขอเข้ามาได้นะครับหรือจะได้เพชรในตมตัวไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นตัวบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ